ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ งง ถูกพุ่งเป้า แบงค์งงแฮ็ก พุ่งเป้าสาเหตุยุบวง ร่ายยาวแจงบ้าง ผมมีอาชีพเป็นนักร้อง แบงค์ งงแฮ็ก พุ่งเป้าสาเหตุยุบวง ร่ายยาวแจงบ้าง ผมมีอาชีพเป็นนักร้อง จากเหตุการณ์ที่แฮ็ก ฐาปนา ณ บางช้าง มือกีตาร์วงแคส ได้โพสต์คลิปผ่านเฟซบุ๊ก แฮ็ก ณ บางช้าง Guitar Player แจ้งข่าวให้แฟนๆทราบว่าวันที่ 31 ธันวาคม 65 วันสุดท้ายของปี และเป็นวันสุดท้ายที่วงแคสจะเล่นด้วยกัน ทำเอาแฟนคลับช็อกกับประกาศไปตามๆกัน โดยแฮ็กเผยเหตุผลว่าเนื่องจากนักร้องนำอย่างแบงค์อยากกลับไปทำอัลบั้มเดี่ยวอีกครั้ง ซึ่งมันคงถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะรออะไรที่มันรอกลับมารวมตัวกันอีกครั้งไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสมาชิกทุกคนด้วย ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่ติดตามกัน ล่าสุดแบงค์ ปีรติ บารมีอนันต์ นักร้องนำวงแคสโพสต์ข้อความผ่าน IG แบงค์แคส 2019 พร้อมกับข้อความว่าขอชี้แจงและอธิบายดังนี้ครับ จากข่าวที่ว่าแคสยุบวง เพราะผมอยากกลับไปออกอัลบั้มเดี่ยว จริงเท็จเป็นอย่างไร อ่านอย่างละเอียดได้ในโพสต์นี้ครับ หลังจากกลับมารวมวง ผมไม่เคยเสนอให้แคสพักวงหรือยุบวงเลย ปี 2561 หลังจากคอนเสิร์ต Cat A Week จบลง และทัวร์คอนเสิร์ตกันต่อ สมาชิกบางท่านไม่มีเวลาเพียงพอที่จะมาเล่นคอนเสิร์ตได้อย่างเต็มที่ เพราะมีหน้าที่การงานส่วนตัวที่ต้องรับผิดชอบพอสมควร ซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจ เพราะช่วงที่แยกกันไปก่อนหน้านี้ ทุกคนก็มีหนทางของตัวเองชัดเจน บางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปได้อยู่แล้ว จึงมีการประชุมพูดคุยกัน เรื่องวาระและระยะเวลาของวง ปี 2562 ในที่ประชุมได้มีการเสนอกันว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนเปลี่ยนไป จึงสรุปว่าทางวงจะทัวร์กันไปอีก 2 ปี และพักวงไปหาแรงบันดาลใจ และกลับไปใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วค่อยกลับมารวมกันอีกครั้ง เป็นวาระวาระไป ซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจอีก เพราะวงดนตรีทำกันแบบนี้ทั้งนั้น ส่วนตัวผมเองได้บอกกับที่วงว่า ผมได้ทั้งหมดจะพักวงดังว่าก็ได้ หรือจะทัวร์ต่อยาวๆอีก 4-5 ปีก็ได้ ผลสรุปออกมาคือพักวง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมสมาชิกทุกท่านถึงไม่ได้ต่อสัญญาศิลปินกับ GMM Grammy ทั้งที่หมดตั้งแต่กลางปี 2564 และเมื่อวงจะพักและไม่ต่อสัญญา ตัวผมเองก็ต้องวางแผนงานส่วนตัวต่อไป เพราะผมมีอาชีพเป็นนักร้อง ผมรักในอาชีพนี้ ผมรักค่ายเพลงนี้ และเป็นเรื่องธรรมดาในโลกของวงดนตรีทั่วโลกที่วงหลักพัก สมาชิกก็มีวงรอง หรือ side project ทำควบข้างกันไป ส่วนคอนเสิร์ตใหญ่ครบรอบ 20 ปีที่เคยวางไว้ณสนามกีฬาแห่งหนึ่งในวันที่ 4 ธันวาคม 2564 ก็ถูกเลื่อนออกไปเพราะโควิด ซึ่งวางแผนงานกันไว้หมดแล้วว่าจะกลับมาจัดในช่วงปลายปี 2565 ที่ผ่านมา ก็ต้องงดไปเพราะทางวงปฏิเสธที่จะเล่นด้วยเหตุผลส่วนตัวต่างๆของแต่ละคน ผมเคารพการตัดสินใจของสมาชิกทุกท่าน เมื่อเติบใหญ่บางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปได้บ้าง บางสิ่งยังคงอยู่ที่เดิม เป็นธรรมดาของมนุษย์ที่เติบโตมามีอัตราที่ไม่เหมือนกัน สุดท้ายนี้ผมไม่ได้โกรธอะไรพี่แฮ็กนะครับ แค่งงเล็กน้อย ว่าทำไมเขาถึงโพสต์พุ่งเป้ามาที่ผมแบบนั้น จากนี้ขอให้สมาชิกในวงทุกท่านโชคดีในเส้นทางของตัวเองที่ต้องการ และเหมาะสมกับตัวเองอย่างมีความสุข ยังไงฝากติดตามทุกๆคนเหมือนเดิมนะ ขอบคุณแฟนเพลงที่ทำให้วงแคสเดินทางมาได้อย่างยาวนาน รักทุกคนเสมอและตลอดไป จากนี้ผมจะเป็นปิรติอย่างเต็มตัว จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ